สวัสดีนะครับ นี่ก็มาเจอกันเช่นเคย วันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับผม กิจกรรมแลกเชลนะครับ วันนี้เราจะมาเปิด แปด ใบกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ มารับของกันก่อนเลยครับ มีเทมนะครับผม แลกเชลนะครับ บวกสามถึงบวกห้านะครับผม อยู่ไหนวะ โอเค นี่นะครับผม บวกสามถึงบวกหกครับ แปดใบนะครับผม สอง ไอ ดี นะครับ โอเค โอเคครับ ไปที่ ไอเทมของเราเลยนะครับผม แน่นอนครับ ฮิโกอินครับยังอยากได้อยู่นะครับผม ฮิโกอินบวกห้าก็ได้ครับ หวังสูง โอเคครับ มาเปิด ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี สิบ นะครับผม โอเค จัดไปครับ ใบแรกครับ เปิดแบบไม่ต้องคิดมากครับ ไปครับ ตัวแรกก็กาก้าเลยนะครับผม บวกสี่ด้วยครับ แน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ บวกสี่แล้วนะครับผม เดี๋ยวพวกคุณก็รู้ครับว่ามันจะเป็นอะไรต่อ โอเคครับ ใบที่สองครับ สิบสามล้านนะครับผม บัดดิซินวานะครับผม โอเคครับ มาลุยกันต่อเลย สีฟ้านะครับผม มาครับ ใบแรก ขอคาร์ลอส สิบสามล้านครับ แลมพาร์ดนะครับผม สิบสามล้าน แลมพาร์ด ไปต่อไปนะครับผม อันนี้เป็น ไอ ดี ผมนะครับผม อีก อีกอันนึงเป็น ไอ ดี ของเพื่อนนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับ ที่ให้มาเปิดการ์ด ก็ ใบสุดท้ายของ ไอ ดี ผมครับ ไปครับ ผมไม่เคยเปิดได้ร้อยกว่าล้านมาก่อน นี่คือ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ในที่สุดมันก็ถึงครับ สองร้อยห้าสิบหกล้านครับ โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผม